มาวันนี้นะฮะเราจะมาจับสายแข่งของลีก CS ใช่ไหม CS Tournament ROV กัน 16 ทีมว่าใครเจอใครนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับทีมงานสโมสรแล้วก็อนุสโมสร ของคณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ ฮะตอนนี้ก็มีผมนะฮะป๊อปปี้นะฮะโอเคแล้วก็มีอาร์มไหนอาร์มส่งเสียงเลยดิ
เย้
สวัสดีครับ
แล้วก็มีน้องปอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็น้องคิง คิง
มิด <chuckles>
ฮัลโหล
<laughs> คิง
สวัสดีครับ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 
ฮัลโหล
<laughs> แล้วก็น้องวานะฮะอนุสโมปีนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็เราจะมานะเพื่อไม่เสียเวลาเราจะจับสายนะว่าใครเจอใคร
ทีมแรกนะครับจะเป็น
ทีมแรกนะฮะ ที่อยู่สายเรียกว่าสาย
อืม
A เนาะวันนี้ Celestial being ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ <chuckles>
ใช่พี่ Celestial being
Celestial being แหละโอเค
ใช่แหละ ใช่แหละ
ปึ๊บ
อุ๊ย ทีมแรกเลย
ทีมแรกต่อไปนะว่าทีมนี้ทีมต่อไปใครเจอมาเจอ Celestial being ไอ้ แต่ อุ้ย Special
อุ๊ย
เฮ้ย
Team เว้ยเอาดีๆ
Celestial โอ
Special Team
้
เฮ้ยนี่มันทีมนี้ผมรู้จักดีนะฮะเป็นทีมจากรุ่นพี่ปี3ทีม A นะฮะจากเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชันปี3นะฮะ
ว้าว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 
ว้าทีมนี้ก็เรียกว่าเป็น เขาก็บอกว่าเขาบอกเข้ามาเข้มนะฮะทีมนี้ ไปนั่งคุยกับเขาวันนั้น <laughs> หรือเปล่านะฮะโอเคสองทีมนี้เจอกันนะระหว่าง Celestial being กับ Special Team นะฮะ
ทีม แรกเมื่อกี้ชื่อทีมอะไรนะครับ?
Special being ฮะกับ Special Team เจอกันนะฮะเอ้ย
อุ๊ย ทีมนี้ก็น่าสนใจ
ทีว่า
ทีมน้องปี 1
Celestial being เหรอ
เดี๋ยวนะทีม A เจอกันเหรอมันตีเจอกันใช่ปะ
เฮ้ย
ไม่ครับทีมน้องปี
ไม่ครับพี่
1 วิทย์คอม
อ๋อต้องเป็นหนึ่งวิทคอมโอเค
ใช่ น้องภูเขา
มาดูกันนะว่าพี่ปี 3จะ
แต่ก็มีน้องมัลติอยู่ในทีมด้วยนะเนี่ย
อ๋อเป็นผสมกันโอเคถือว่าก็ดีเป็นเรื่องที่ดีนะผสมกันโอเคงั้นจะไปทีมต่อไปสายต่อไปนะสายที่2นะฮะ ติด Soft Soft น่าจะ Soft Soft นี่จะของซอฟต์แวร์ปะใช่ไหม ใช่ไหมปอน
ต้องอ่า
ทีม Soft Soft เป็นของ
เดี๋ยวนะ
น้องปี 1 สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับ
นั่นไงแล้วว่าละโอเคถือว่าเดาไม่ผิด
อ๋อตกท้องเหรอ
<laughs> ไม่มีข้อมูลเลย
น้องซอฟต์แวร์ยกทีมเลย
โอเคงั้น ทีมต่อไปที่จะเจอกับ Soft Soft เป็นทีม ถ้าเจอทีมใหญ่นี่ก็
อา เหลือ Hello world
Hello World ว่ะ
ฮัลโหลเวิลด์น้องปีหนึ่งกับน้อง
Hello World ว่ะน่า วิท
หวยออก
ปี
หวยออก Hello world นะครับ
หวยออ กว่า Hello World กับ Soft Soft นี่มา คุณ
Hello world นี่เป็น ทีมน้องภูเขาวิทย์คอมปี 1 นะครับ
อ๋อโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปสายต่อไปเลยแล้วกัน <laughs> แค่เห็นแต่ละทีมเจอกันก็เริ่มน่าสนุกแล้วตอนนี้
คอมยกตี้ บันเทิงนะครับมาแค่รอบแรกก็บันเทิงแล้ว
น่าจะบันเทิงอยู่
ต้องบอกว่าคู่เหมาะสมและเท่าเทียม
นัมโบและพ้องเพื่อนโอ้ย
อุ๊ยน้องโบ้และผองเพื่อน
ทีมนี้อ่ะเห็นโลโก้ทีมแล้วหิวตลอดเลยไม่รู้ไหม
<chuckles> โลโก้ทีมก็คือบ่งบอกถึงเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก
จริง อันนี้ทีมรู้สึกเป็นปีสองซอฟต์แวร์
เป็นปีสองใช่พี่ปีสองเข้าไปครับ
ปีสองซอฟต์แวร์ถ้าจำผิดใช่ใช่
ใช่ครับปี 2 วิศวกรรมซอฟต์แวร์
โอเคนะ ต่อไปนะฮะ
เจอกับทีม
อุ้ยเอ้ยเอาว่ะ
โอ้ Ultraman
Ultraman เหรอ
ขาวค่ะ
เจอกับบัตรเจอกับวิคอมปีสองวิคอมปีสองใช่ป่ะ
อุลตร้าแมน ทีมนี้ส่งโดยวิทย์คอมปี
อ่า
2 นะครับ
ทีมนี้เข้ามาเข้มอยู่นะ
เป็นทีม ROV No 1
เฮ้ย ที่ว่าทีมนี้น่าสนใจแล้วแบบมันน่าจะเข้มใส่กันนะ ก็แบบน่าจะเข้มใส่กันเลยอ่ะเออ
ผมว่าน่าจะกินกันไม่ลงนะพี่
อืม กินกันยากอุ้ยไม่น่า
ตัวเต็งเจอตัวเต็ง
ทีมเนี่ย
น่าเสียแอบเสียดายเลยว่าทีมนี้มาเจอกันในช่วงรอบแรกคู่แรกอ่ะเออแอบเสียดายอยู่
นะครับ
ถ้าทีมนี้มันได้ไปรอบชิงแล้วถือว่าเป็นคู่ที่มันนะ
ก็น่าจะสนุกน่าจะมันอ่ะเออ
รักควรมี 2 คนนะ จังหวะนี้
<laughs> โอเคไปสายต่อไปนะฮะอันนี้จบสายที่สามแล้วโอเคไปสายที่สี่แล้วใช่ไหมปอน
ใช่ครับ
โอเค ขบวนการไมเกรนเรนเจอร์โอเคคิดขบวนไมเกรนแล้ว <laughs> น่าจะของมันติใช่ไหมน้องมันติปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ขบวนการไมเกรนเรนเจอร์
เอาละมัน ไมเกรนจะเจอทีมไหนว่าไมเกรนจะไมเกรนขึ้นหรือเปล่านะถ้าเจออีทีมหนึ่งนี้นะฮะ
หวยจะออกที่
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลาไม่ดีอีกแล
ทำไมสองทีม
้ว
เป็นชื่อทีมที่สมพงษ์กันที่สุดเลย
สมพงษ์กันมากใช่ไม่จริงๆถ้ามีทีมหนึ่งที่ว่าชื่อทีมอะชนะที่ไม่ชนะอะไรถ้ามาเจอทีมนี้ก็จะแบบสมพงษ์กันมากกว่า
<chuckles> ลางไม่ดีอีกแล้วก็เป็นของน้องปี
ลาไม่ดีอีกแล้ว
1 สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อ มันตีเจอกับวิทคอมว่ะ
ใช่
เฮ้ยน่าสน
ศึกสายเลือด
เนาะ
น่าสนน่าสน
แสดงว่าน้องปีหนึ่งเนี่ยส่งรายชื่อเยอะมากใช่ไหมครับ
จริงๆเยอะเยอะ
เยอะครับ
เยอะเยอะปีหนึ่งให้การสนใจเยอะมากเลย
เกินครึ่งเลยก็ว่าได้
เอ้ถ้าว่าวิทคอมปีหนึ่งนี้ไอ้น้องวานี้รู้จักใครไหมที่ว่าลงแข่งมีเพื่อนไหมได้ลงแข่งไหม
ไม่รู้เลยพี่สงสัยว่าจะเก็บตัวเงียบแล้วฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลย
โอ้สงสัยพวกนี้แม่งอุบอิบไม่บอกใครไม่บอกเพื่อนแย่
คิดว่า เป็นการซุ่มเงียบฝึกซ้อมที่แบบเข้มข้นมากก็เลยแบบไม่บอกใครเลย
เอาวะเอาวะปีหนึ่งจะเอาแชมป์ว่ะปีนี้วะเฮ้ย
รอเซอร์ไพรส์อย่างเดียวครับ
<laughs> โอเคไปสายต่อไปเลย
คิดว่าพี่ปีสองปีสามคิดว่าต้องแบบต้องทำทีมมาดีๆแล้วเพราะว่าปีหนึ่งเข้มมากปีนี้พี่
อ๋อต้อง น่าจะเข้มน่าจะเข้ม
แหม
เอาวะเอาวะ
เข้มเหมือนเอสเปรสโซ่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย มาๆ
ผมก็กินกาแฟ
โอเคนะเราจบสายที่สี่แล้วใช่ไหมสายสี่เนาะ ไปสายที่หกกันเลยไปสายที่ห้าโทษโทษโทษ เอาละเอาละ
อย่าเพิ่งรีบครับ อย่าเพิ่งรีบ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
จะเป็นทีม
อบต.
อบต.
น้องคันใหญ่
อบตบ้านอันใหญ่นะครับ
อันนี้จากน้องมันตีนะฮะน้องมันตีส่งเข้าประกวดนะฮะน้องไปตีปีหนึ่งนะ
เฮ้ย น้องมาติ
ทีมนี้
ฮะ
น่าจะเป็นทีมที่โบ๊ะบ๊ะที่สุดของการ
อ่าติ
น่าจะเป็น
แข่งขันนี้เลยก็ว่าได้
น่าจะคอนเทนต์เยอะปะไม่น่าจะไม่รู้อ่ะเขาอาจจะมาคอยทำคอนเทนต์หรืออาจจะมาเข้มก็ได้ก็ไม่แน่ใจไอ้เรื่องนี้ นะฮะเพราะว่าแค่คนในทีมก็ปวดหัวแล้วอ่ะ
ปกตินะพี่ อ่า
รู้สึกคอนเทนต์มันมาแล้วอ่ะ
เนาะ
ได้ข่าวว่าทีมนี้นั่งซุ่มซ้อมกันใน
โทษ
Discord เป็นวันเป็นคืนเลยนะครับ
เห็น มาซ้อมแข่งทุกวันเลยอ่ะ โอเคไปเจอทีมต่อ
เกือบทุกวันพี่
น้องพร้อมเอาแชมป์แล้วจังหวะนี้
ไปทีมต่อไป
เจอกับ
Thai Fighter
Try Fighting เอ๊ย Try Fighter Fighting อะไร
Fighter
ไอไฟเตอร์
Fighter นี่ก็ของมันตีปะน่าจะมันตีเป็นหนึ่งเหมือนกันเหรอ
Try Fighter ของน้องปันติปี 1 ครับ
มันตีเจอมันตีเหรอ เอาวะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่าจังหวะนี้นะฮะ
สายเลือดของจริงรอบนี้
โอเคจบสายที่5ไปไปสายที่6กันต่อไปใช่ไหมใช่ไหม
แถวที่หกครับพี่แถวที่หก
โอเค
ตอนนี้ ตัวเต็งของเรายังไม่ออกเลยนะครับ
ตัวติงไม่ออกอะไรนี่
อุ๊ย Pipate GAMER
อ๋อตัวเป็ดเป็นเกมเมอร์
Pipate GAMER นี่รู้สึกว่าจะเป็นทีมของ มัลติปี 2 นะครับ
มันติดปีสองเหรอ ไม่ไข่วะ
มัลติมีเดียและแอนิเมชันปี 2
ไข่นอ
ส่งเข้าประกวด
ทำไมชื่อทีมไม่คุ้นเลยวะเอาวะไปละทีมต่อไปเจอตัวเต็งหรือเปล่านะเพราะว่าทีมตัวเต็งยังไม่ออกแล้วตอนนี้
ซุ่มพี่ป๊อปหรือเปล่า
ไฮบริษัทไฮบริษัทนี้ของใครฮะ
มา High Blizzard นี่เป็นของปี 2 มัลติเหมือนกันครับ
ทำไม
ศึกสายเลือดรอบที่ 2
ศึกสายเลือดเหรอวะเฮ้ย
คือสายเลือด
ศึกสายเลือดเยอะว่ะ เอาว่าน่าสนใจนะ
แบบต้อง
คู่นี้น่าจะมันนะพี่
สู้กันเองแล้วจังหวะ
น่าจะมันนะ
ป๊อป
นี้
เสียดายอ่ะเราเสียดายมากเลยเราไลฟ์คู่ไม่ได้นะฮะเนื่องจากมันจะใช้เวลานานมาก
มันนะ
ในการไลฟ์ทุกคู่ไปสายต่อไปแล้วกันสายที่7นะ
ใช่ครับ ใกล้จะถึงช่วงสุดท้ายแล้ว หวยจะออกที่
เทเลทับบี้
ฮะ
บี้
เจอบีเทเลทับบี้
ครับผม
Therapy นี่เป็นของปี 2 วิทย์คอมครับ
ปีสองบีคอมเหรอเฮ้ย ทำไมปีสองนี่ก็ส่งเยอะอยู่นะ น่าสนใจ ไปเจอใครนะทีมตัวเต็งไม่ออกเยอะทีมตัวเต็งอยู่เฮ้ย
เต็งตัวเต็งยังไม่ออกครับตอนนี้อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะอ๋อเจอแปะไว้ก่อน
แปะไว้
เจอกับ
นะฮะ
ก่อน
แปะไว้
แปะไว้
ครับผม
ก่อน
ระหว่าง
อันนี้
ที่นี่เหรอ
พี่ป๊อปรู้จักดีมากเลย
เป็นทีมผสมนะฮะของมันตีกับวิคอมนะฮะปี2กับปี3นะฮะโอเค สายนี้ก็น่าสนใจนะฮะเพราะว่า
โอ้ สุดท้ายก็คือไม่ต้องเลือกก็รู้แล้วครับ
เฮ้ย สายสุดท้ายทีมตัวเต็งเจอใครฮะใคร
เอ้ย
ชนะที่ไม่ชนะเจอกับทีม Avenger นะฮะ
เจอ ที่จะไม่ชนะเลย
<chuckles>
โอ้ my god
อ่า
ชนะที่ไม่ชนะนี่คือใครครับ?
โอ้
ธนัทรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เจอกับทีม Avenger ทีมตัวเต็งของซีซั่นนี้
อ่า
เอาละทีม
ตัวเต็งเหรอครับผม เขาเปรียบแต่สมมติว่าเขานี่คือปีศาจละกันนะครับผม
ปีศาจก็ปีศาจเนี่ยเพราะว่า
ปีศาจ
ทีมเอเวนเจอร์นี้คนในทีมนี้มีดีกรีนะฮะดีกรีเป็นแชมป์มหาลัยของปี662นะฮะ เห็นอย่างนี้นะฮะเป็นมีดีกรีนะฮะมีดีกรีเป็นแชมป์มหาลัยของปี 62 นะฮะอ่า
วันนี้ก็คือ หวยออกถูกทีมมากเลยครับ
หัวออสุทีม เออ สำหรับน้องวาคิดว่า ทีมไหนที่แบบน่าสนุก
คิดว่าคู่ไหนน่าสนใจ
เออ
คิดว่า หนูคิดว่าศึกสายเลือดก็น่าสนใจ
เออจริงๆเออจริง
ระหว่างมันติกับมันติ เพราะว่า เป็นทีมน้องใหม่ทีมปีหนึ่งเจอกับทีมปีหนึ่ง
ๆเออ
หรือว่าจะเป็นคู่สุดท้ายก็คู่สุดท้ายก็น่าสนใจนะพี่เพราะว่า เขามีความเป็น แชมป์ของมหาลัย
เออ
คิดว่าคู่นี้ก็น่าสนใจคู่สุดท้าย
ไม่
คู่สุดท้ายก็คือแบบไม่ต้องแข่งก็ได้แล้วอะ
ไม่รู้อะคู่สุดท้ายพี่อยากจะไปอัดวิดีโอมากเลยแบบอัดวิดีโอไว้แล้วก็ทำเป็นไฮไลท์อ่ะเอออยากทำไฮไลท์คู่นี้มากเลยอะ
ขอพักก่อนอย่ามาเห็นถึงพังความพังพินาศ
ขอพักก่อนพี่
เออมีบางคู่พี่อยากไปทำไฮไลท์ไว้อยู่แบบไปอัดคลิปไปอยู่ก็อาจจะมีบางคู่ที่ทำไปอยู่ก็ได้อาจจะไป ไม่รู้สินะเดี๋ยวดูก่อน
อาจจะมี
โอเค
ปล่อยเป็นไฮไลต์สำคัญๆเนาะ
อืม โอเคก็ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกทีมเตรียมพร้อมในการแข่งนะฮะสำหรับพวกเราก็ เจอกันอีกทีในวันแข่งนะฮะสำหรับทีมงานพวกเราก็ขอลาไปก่อน
แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ
กับนักแข่งทุกคนนะครับผม
ครับสวัสดีครับรักทุกคนครับ
เอามาตอนไหนวะบอมวะ